สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับที่นี่มีสุขนะคะ เช่นเคยค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ เป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถ ที่จะมาแชร์เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ พี่จุ๊บแจงวิมลพันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ
โอ้โหพี่จุ๊บแจงทำงานในวงการบันเทิงมายาวนานมากๆ
้ ยาวมาก
ดูแลตัวเองยังไงคะ
จะบอกเลยนะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเป็นคนที่ไม่สนใจดูแลตัวเองเลย แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นปีนี้จะ
อืม ค่ะ
ห้าสิบ แล้วนะ
โห
โอ้จริง แล้วก็ สามร้อยหกสิบห้า วันเราต้องทำงานทุกวันไงเช้าขึ้นมาก็ต้องทำรายการถ่ายละครละครแล้วชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะคือทำงานหนัก
ค่ะ อืม
ตื่นเช้านอนดึกนะคะ
ค่ะ
พักผ่อนไม่เพียงพอด้วยวัยและฮอร์โมนต่างๆอ่ะในร่างกายของเราเนี่ยมันก็เลยแบบว่าทำให้ปรับนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่า blank แบบยังไง
อื ม
แล้วเวลาดูแลตัวเองเนี่ยการออกกำลังกาย
ค่ะ
การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยมันแบบว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเน้นย้ำนะคะ พวกน้ำมันน้ำตาลผงชูรสเนี่ยเราก็จะแบบว่าไม่รับประทานแต่ออกมาข้างนอกอ่ะมันไม่ได้จริงๆอะค่ะ
อืม ค่ะ เลือกไม่ได
มันเลี่ยงไม่ได้นะคะ
้
แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลยังไงคะ
อืม
เราก็แบบว่าอุ้ยไม่ได้แล้ว ฉันอายุขึ้นเลขห้าแล้ว ฉันจะต้องสวยต้องแบบว่าต้องแบบคงสภาพไว้ก็เลยไป
ค่ะ
search ใน Google เลยค่ะโอ้โหเขาบอกว่ามีผลิตภัณฑ์เสริมนะคะ
อืม
Abso นี่แหละค่ะช่วยดูแลนะคะ
อืม
ปรับสมดุลในร่างกายของเรานะคะเราก็เอ๊ะปรับสมดุลยังไง
ค่ะ
เราก็ไป search ดูอีก โอ้โห สารสกัดส่วนผสมของเขาเนี่ยเป็น natural ร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญเป็นผักและผลไม้มาจากต่างประเทศ
อืม
แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุกว่า
อ๋อ
สี่สิบ ชนิด
ค่ะ
เราก็เอ๊ะมันดียังไงนะ เราก็เลยลองเลยสั่งมาเลยค่ะลองมารับประทาน
ค่ะ
สิ่งแรกที่เห็นนะคะบอกได้เลยนะคะ เรารู้สึกเลยว่าออพอรับประทานอ่ะสิบห้านาทีแรกอ่ะ
อืม
มันรู้สึกแบบว่าเออมันเหมือนแบบว่าเขาดูดซึมในร่างกายอ่ะสารอาหารหรืออาหารเสริมต่างๆเนี่ยที่เรารับประทานไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
มันต้องแบบว่าทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ดีบางทีเราทานอาหารเสริมต่างๆไปเนี่ยบางทีเราบอกว่าอุ๊ยไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
แต่เนี่ยเพียง
ค่ะ
สิบห้า นาทีคือเราชงนะคะเป็นแบบชงนะคะ
ฮะ
ชงแล้วก็ดื่มรับประทานนะคะ Abso นะคะมีอยู่สองแบบว่ามี Abso หนึ่งกับ Abso สองค่ะ
ค่ะ
Abso หนึ่งนะคะก็ทานกลางวันค่ะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ เราก็ชงแล้วก็ดื่มนะคะ คือจะช่วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะทำให้เรารู้สึกว่า active ในการทำงาน คือแบบว่าดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกจริง
อืม ค่ะ
ๆค่ะ ส่วน Abso สองนะคะ มันก็เหมาะกับผู้หญิง แล้วก็คุณที่แบบว่าอายุมากขึ้นที่แบบว่าวัยสวิงสวายก็ได้นะสำหรับพี่อะพี่ว่ามันตอบโจทย์พี่นะตอบโจทย์ยังไงคะ
อืม ค่ะ อืม
คือแบบว่ามันหลับลึก
อ
หลับสบายแล้วก็หลับยาวรวดเดียว
ืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะด้วยวัยของเรานะคะ
ค่ะ
อายุที่มากขึ้นอ่ะก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ตื่นกลางดึกแล้วก็ต้องมาเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บกลับไปนอนมันก็
กลางดึกอืม กว่าจะหลับ
กระสับกระส่ายคือร่างกายอ่ะมันอยากจะนอน
ค่ะ
แต่บอกว่ามันไม่หลับแล้วทำยังไงนะคะ ก็คือง่าย ๆนะคะ ใครที่แบบว่า อยากดูแลสุขภาพนะคะ Abso นะคะ คือสามารถช่วยตอบโจทย์ได้นะ คือวิธีรับประทานก็ง่ายง่ายง่ายมากเลยค่ะ ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาหนึ่งซอง ก่อนนอนหนึ่งซองนะคะและวันนี้บอกได้เลยนะคะ
อืม
ใครที่อยากดูแลตัวเองนะคะวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆพิเศษมาฝากกันด้วย
ค่ะ มีสิ่งดีๆพิเศษโปร่โมชั่นสำหรับคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
ใช ถูกค่ะนะคะ ใครที่รู้สึกเลยนะคะ ว่าตัวเองบอกว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ กลัวทำงานไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ
Abso หนึ่งเซตนะคะ ปกติ หกพันห้าร้อย บาทค่ะแต่วันนี้พิเศษสุดๆค่ะ
อืม
ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อื
โทรได้เลยนะคะ
ม
เรามีนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้คำปรึกษาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะโทรได้เลยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามห้า หรือว่า add ไลน์ได้นะคะ แอท abso Thailand ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าพี่รู้สึกกับพี่จริงๆ
อืม ค่ะ
ว่าเราทานแล้วเรารู้สึกว่าตั้งแต่ ห้าหก เดือนที่เรารับประทานมาเนี่ยคือพี่ไม่เคยได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ
อืม ค่ะ
คือสั่งซื้ออ่ะกูใน Google ราคาเต็มนะคะ ราคาเต็ม
เออ
แต่พอเราทานปุ๊บเราก็แนะนำเพื่อนๆในวงการบันเทิงว่าเอ้ยมันดีนะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่าเป็นนักแสดงอ่ะแบบรุ่นแบบว่าโตๆแล้วอ่ะเราก็บอกว่าคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะลองรับประทานดู
ค่ะ
พอทานแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ย จุ๊บแจงมันหลับสนิทพอตื่นขึ้นมาแล้วพ่อมีความรู้สึกว่าพ่อไม่แบงค์พ่อจำบทได้พ่อแบบว่า
อืม ค่ะ โอ
fresh แล้วก็สดชื่น
้
แล้วการทำงานตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะมันก็สามารถดูแลสุขภาพได้
อืม
Abso เนี่ยสามารถนะคะดูแลสุขภาพของเรา และไม่ต้องกลัวนะคะมีรางวัลการันตี
อา
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศมีอย.คอเรียบร้อย
ค่ะ
และมีผู้ใช้จริงเยอะแยะมากมายค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะ บางคนกลัวว่าอุ๊ยทานเยอะไปหรือเปล่า เพราะว่ามีวิตามินแร่ธาตุถึง สี่สิบ ชนิด
อืม
ถ้าเกิดเราสั่งวิตามินมาทานอ่ะก็ต้อง
สี่สิบกระปุก
สี่สิบ กระปุก สี่สิบ ขวด
<chuckles> ไม่ไหวค่ะ
มันเยอะไปอะค่ะน้องขาก็คือบอกว่าแต่วันนี้ค่ะ Abso ของเรานะคะ เพียงทานแค่ก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาแค่นั้นเองค่ะชีวิตของคุณก็จะ
อืม ค่ะ
active เห็นไหมคะ ตื่นมาตั้งแต่เช้า ก็ยังจ้อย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 ทั้งวันเพราะว่าไงคะชีวิตของพี่อ่ะบางทีตื่นเช้าไปถ่ายละครเงี้ยตื่นตีสามตีสี่ต้องไปกองหกโมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องเผื่อเวลารถติดใช่ไหมคะแต่วันนี้ไม่ต้องเครียดค่ะเรามีตัวช่วยดีๆนะคะ
ค่ะอะเลิร์ตมากเลย <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอปโซค่ะ
อืม
ช่วยดูแลสุขภาพของคุณนะคะ จากภายในสู่ภายนอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าจุ๊บแจงทานแล้วนะคะ รู้สึก active กระปรี้กระเปร่า
อืม
ไม่ใช่ยานอนหลับ ไม่ใช่ยากระตุ้นอะไรนะคะ
ค่ะ
ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่แบบว่ามีสารสกัด
อืม
natural ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
จากผักผลไม้แล้วก็วิตามินแร่ธาตุถึง สี่สิบกว่าชนิดนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
พิเศษ
ค่ะใครสนใจอยากฟังเพลินนะคะ อยากสวยและดูดีแบบจุ๊บแจงนะคะแอปโซนะคะหนึ่งเซตปกติ
อืม
หกพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่วันนี้พิเศษสุดๆนะคะ เหลือ หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะสนใจนะคะ
อืม
โทรปรึกษา call center ก็ได้
ค่ะ
เรามีนะคะผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะที่หนึ่งสองสามห้า
อืม
ค่ะ หรือว่า
ค่ะ
ไลน์ แอดนะคะ Abso Thailand ค่ะ
คือเวลาที่เราดูแลสุขภาพร่างกาย บางคนบอกว่าดูแค่ภายนอกไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะบางทีเนี่ยเราดูจากภายในนะช่วงนั้นนะพี่เป็นช่วงที่แบบว่าเอ่ออาจจะด้วยแบบว่าการทำงานหนักมีปัญหาชีวิตเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่ามันโทรมแล้วมันดูไม่กระปี้กระเป๋าดูง่วงเหงาหาวนอนระหว่างวันนะคะแต่พอทานแล้วเรารู้สึกว่าพอเราหลับลึกการนอนหลับและการดื่มน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราต้องดูแลสุขภาพนะคะจากภายในสู่ภายนอกนะคะใครสงสัยนะคะโทรได้นะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญเน้นย้ำนะคะไม่ต้องกลัวค่ะที่หนึ่งสองสามห้านะคะปรึกษาได้เลยหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะที่ แอท abso Thailand ค่ะ
อื้อฮือ นี่แน่นอนเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเฟรมได้สัมผัสกับพี่จุ๊บแจงนี่รู้สึกว่าพี่จุ๊บแจงกระปี้กระเป๋าอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ยี่สิบแปดค่ะ
อา จริงๆแล้วเลขตอนนี้เลขห้าเลยหลักห้าไปแล้วใช่ไหมคะ
ห้าแยกปากเกร็ดแล้วค่ะอุ๊ยอายจังเลยค่ะ
ห้าแยกปากเกร็ดแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคือพี่จุ๊บแจงแลดูแข็งแรงมากแล้วก็กระปี้กระเป๋าอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามีตัวช่วยที่ดีวันนี้ต้องขอขอบคุณเคล็ดลับจากพี่จุ๊บแจงมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ